ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับตอนนี้เนี่ยเติมได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาสอนหารหัสแผน สี่ สอง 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 นะฮะเป็นแผนที่ยอดนิยมมากๆเลยฮะไม่มี ซี เอฟ นะฮะแต่ว่าก็โคตรเดือดฮะเข้ามาที่เอเชียนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ไฮลักรีโวลีกแล้วก็มาเลือกทีมราชบุรีตรงนี้นะฮะแล้วก็มาปรับ default เลยฮะนี่ฮะปรับ default มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยล่ะฮะเดี๋ยวผมมาแนะนำทีละตำแหน่งนะฮะโกเนี่ยใช้เป็นอ่า defensive goalkeeper นะฮะแบบในรูปได้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะกองหลังสองคนครับผมใช้เป็นสไตล์แบบ build up นะฮะแล้วก็ตรง อาร์ บี แอล บี เนี่ยใช้เป็น attacking fullback ทั้งสองคนก็ได้นะฮะหรือว่าเป็น fullback finisher อันนี้ก็ไม่เกี่ยงเลยแหละฮะสองคนใช้ประมาณนี้นะครับ attacking fullback ก็ได้นะฮะตรงกลางสองคนครับตรง ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยใช้เป็น Archerman ครับแล้วก็ตรง ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้ครับปกติถ้าแผนปกติเนี่ยมันจะปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ทั้งคู่นะแต่ผมปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ หนึ่งคนครับใช้เป็นนี่ฮะ box to box เลยนะฮะกองกลางสองคนตรง เอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้ครับใช้เป็น Creative Playmaker ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเอาเอาเป็นคนที่มี skill การยิงไกลด้วยนะฮะอย่างเควินเดอบรอยกับจามานโมเซล่าอะไรพวกนี้ฮะมี skill ยิงไกลเป็นตัวเติมแล้วก็ขึ้นไปยิงได้ครับนี่ฮะบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยแหละฮะต่อมาฮะตามแผนเนี่ยแผนจะเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะปรับเป็น เอส เอส นะนี่ฮะปรับเป็น เอส เอส ได้ครับตรงนี้ผมจะใช้สไตล์การเล่นของเนย์มาร์กับเมสซี่ครับเป็น เอส เอส ทั้งคู่นะฮะจะเป็นกองหน้าที่คอยหุบเข้ามาเล่นนะครับนี่ฮะสไตล์การเล่นก็เนี่ย dribbling forward ตรงนี้นะฮะก็เป็นสองตำแหน่งที่ค่อนข้างต้องให้ความสัมพันธ์นะฮะตรง เอ เอ็ม เอฟ สองคนเนี่ยหาตัวที่ยิงดีๆมาทั้งสองคนเลยนะฮะจะเป็นกาก้าก็ได้นะฮะจะเป็นสไตล์ hole player อะไรพวกนี้ฮะนี่ฮะพอมาถึงในเกมเนี่ยเราก็มาดูกันฮะว่าเจอทีมหน้าตาแบบนี้พอจะสู้ไหวหรือ
Proud renditions of hymns and songs.
เปล่าครับไปเราไปเริ่มดูกันเลยฮะโรดี้
It is the perfect soundtrack.
มาที่เดอะบรอยเดอะบอยมาเนมานะฮะเน
And the mood is boisterous.
มาออกมากาก้ากาก้าออกมานี่ฮะเออร์นันเดสก็โดนดักไว้ได้ครับมาฮะ
It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform.
มาลุยฟิโกโรดี้โรดี้แทงขึ้นมามาที่เมสซี่เมสซี่ได้จังหวะแล้วฮะแทงขึ้น
Just joining us, we are already.
มาเดอะบรอยเดอะบรอยได้โอกาสปั่นโค้งก็โอ้โห
Oh, he hit that sweetly.
หลุดกรอบออกไปได้ ยังไงครับสำหรับ
Keeper felt he had that covered.
เควินเดอะบรอยครับ
Some of the crowd were
นี่ฮะเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์
less convinced.
ครับแต่ว่าไม่ได้
It was really well drilled.
เกิดมาเพื่อยิงโดยเฉพาะครับสำหรับเควินเดอะบรอยครับเอาฮะจังหวะนี้ต้นเกมมาทำได้ดีครับโยนบอลมามาแล้วยังไงจังหวะนี้โดนดักไว้ได้โรดี้โรดี้ออกมาด้านข้างครับ นี่ฮะโดนเราดักนะโรดี้เราได้คืนมาจังหวะนี้รอ
He's shifting through the gears here.
เพื่อนนิดนึงเติมขึ้นมาจังหวะนี้จ่ายมาตรงกลางก็แม
And he was quick to react.
่ จ่าย ไม่รู้กันครับเน
The most accurate pass.
ย์มาร์อ้าวแล้วโดนโรดี้ดักไว้อีกแล้วเอ้ยเบรดี้ใช้เบรดี้กับเนย์มาร์เนย์มาร์มาที่เมสซี่เมสซี่หลอกหนึ่งทีแล้วได้ปั่นแม่เบรดี้เอาหัวมากันไว้อีก
Kaká. Messi. Just not quite happening for him just now.
เอาฮะ เซ เกนเปิดบอลมาฟิ
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
โก้มา แล้วยังไงโดนดักไว้ได้ นะฮะอ้าวแล้ว ออกมาด้านข้างครับนี่ครับ
He's found a way through.
มิโตมะมิโตมะจะใช้ speed ก็โดนลิสเจมแย่งมาแล้วฮะจังหวะนี้มาที่เดบรอยเดบรอยแทงมาที่เมสซี่
And it's Messi.
เมสซี่แทงมาตรงแม่ก็โดนลูดิ
Well played. That has snuffed out the danger.
เกอร์ดักไว้ได้ครับเนย์มาร์อ้าวแล้วออกมาจังหวะนี้ยังไงยังไงอีกฝั่งหนึ่งได้เนย์มาร์เนย์มาร์ก็โดนแย่งไปได้ครับสำหรับโดดี้เปรดี้เนย์มาร์เนย์มาร์ยาวมา
Neymar. Pedri. Neymar powering forward here.
เนย์มาร์พาบอล มาแล้วจ่ายออกมา ที่เฮอร์นันเดสเล่นกับเนย์มาร์เนย์มาร์จะ cross เข้า
Out to the left it goes. Could have been dangerous, but it came to nothing.
มาก็แม่ ไม่ถึงเบรดี้แล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้โดนบุกขึ้นมา
Sokrasin.
ซอนฮุง มิน
Spread out to the left.
มาแล้ว มาแล้วฮะมิโตมะมิโตมะสุดเส้นแล้วลูกนี้มาคินยอส
He is through here. Here it comes. Well, the counter-attack will come to nothing because that is an errant touch.
ก็ มาเตะทิ้งไว้ ได้ครับแหมไม่ถึงนะฮะ แหมเกือบไปครับจังหวะนี้ยี่สิบ
Yeah, very careless, and uh, I leave it at that.
สามนาที ผ่านไปครับแล้วอ้าวจังหวะนี้เราได้ด้วยนะเตะจากปากประตูมาฮะไปอ้าวอีกฝั่งหนึ่งมงเนย์มาร์อ้าวแล้วโดนเดอร์บอยดักไว้ได้ครับโรดี้มาที่กาก้ากาก้าเล่นกับเนย์มาร์เนย์มาร์กาก้ากาก้าออกมาที่เฮอร์
Kaká.
นันเดสถึงด้วยฮะเฮอร์นันเดสพาบอลขึ้นมาแต่ว่าเพื่อนยังไม่มาวนกลับมาหนึ่งทีมาที่เนย์มาร์เนย์มาร์
Over to the left. Hernandez.
cross เข้ามาแล้วไม่ได้มงครับสมวัติจังหวะนี้เดบรอยซัดไกลเต็มข้อก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่เลยฮะ
That's a decent clearance.
เอ็ม เอฟ ต้องหาตัว
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think,
เดือดๆแบบ นี้ครับตัวยิงไกลแบบ นี้ครับโอ้โหยังเดือด
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
ครับจังหวะนี้ยิงเข้าไปเลยครับเต็ม ข้อสำหรับ เควินเดบรอย
I think he's a bit unlucky in that instance.
อ้าว อ้าวแล้วจ่ายมาเมสซี่ดักได้ด้วยครับจังหวะนี้เปรดี้เปรดี้ออกมาที่เดบ รอยเดบรอยมาที่ลิเจมลิเจม
A one nil lead established.
ล็อกหนึ่งที่ยัง
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
ไง จังหวะนี้ยังไงยังไม่มีเพื่อนละดึงคึงไว้ ก่อนเปรดี้แล้วก็จ่ายติดมาอ้าวยังได้กา
It's run loose here.
ก้ากาก้ามา ที่เมสซี่เมสซี่ได้โอกาสปั่น
Great ball, and he's in, and Messi!
โอ้โห ลูกนี้ก็
Oh, that was no routine save.
อังเดเทเซเกนรับ สบายเลยฮะ
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
ลุยฟิโก้ เดียโก้อ้าวยังไงอันนี้ยังไง
He's left his man.
ยังไงยังไงแย่งกันอยู่เฮอร์นันเดสดักไว้ได้มาที่มัต
Some terrific running on the ball there.
ตาเดลิก โรดี้
Those efforts are not going unappreciated.
โรดี้มาที่เนม่า เนม่ามาที่กาก้ากาก้าออกมาที่เฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสออกมาที่
Good spot, he's seen the run.
กาก้ากาก้าแทงมาจังหวะนี้ถึงเนม่าไหมถึงเนม่าแล้ว
Kaká, he's got away. Expertly cut out, really nicely done.
แทงทะลุช่องก็ยังไม่ ถึงครับโรดี้ดักไว้ได้
And that has been plucked away.
มาที่เปรดี้เปรดี้ออกมาที่คิวินเดบรอยเดบรอยมาที่ลิเจมไม่ฮะลิเจมแทง
And it's De Bruyne.
ขึ้นมาแล้วถึงเมสซี่แล้วจังหวะนี้เมสซี่ขึงบอลไว้ก่อนขึงบอล
Interesting ball. Messi
ไว้ก่อน double touch double touch แล้วยิงโอ้โห
gets to show off his quick feet. It's run loose. Who's going to get there?
โอ้โหติดเฮอร์นันเดสนะฮะยังหนีไม่พ้นครับมาที่ลิเจมลิเจมจะทุ่มครับทุ่มมาเลย ครับมา
There will be one minute added time.
ที่เดบรอยเดบรอยได้โอกาสส่องโยนเข้าไปก็แม่
Deflected behind for a corner kick.
ติด อีกครับจังหวะนี้ เอาฮะจะหมดครึ่ง
This possibly the last play of the half.
แรกครับทดเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมนี้นะครับ ไปฮะจังหวะนี้เดี๋ยว ปรับเมสซี่มายิงดีเออเปิดดีกว่าฮะเมสซี่เปิดจังหวะนี้จะยังไงครับ ปรับไหมปรับเมสซี่ดีกว่า เมสซี่มาคอยเปิดครับ นี่ฮะเดี๋ยวเมสซี่มาเปิดครับจังหวะนี้เปิดซ้ายโค้งๆเข้าไปเดี๋ยว เปิดมาแล้วได้ เคกด้วยครับโอ้โหแต่ว่าก็ยังโดนเคลียร์ออกมาได้ครับจังหวะนี้อ้าวอีกฝั่งหนึ่งยังได้เล่นอยู่แล้วก็
Chance for the header!
หมดเวลา
And there's the end of the first half.
การแข่งขันไปแล้วครับ ครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่
So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะฮะอีกฝั่ง หนึ่งไม่มีโอกาสยิงเลยฮะเรามีโอกาสยิงไป ห้าครับโอ้โห
most importantly, there has been just one telling moment.
เฮ้ยห้าหก ประมาณนี้นะฮะ มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อครับจังหวะนี้ยังไงอ้าวแล้วจ่ายมาติดอีกแล้วเมสซี่เมสซี่
And we're off again.
ออกมาที่
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
เบรดี้ครับ เอ่อโร ดี้ดิไม่ใช่เบรดี้โอ้โหแล้ว แม่ยังไงครับจังหวะนี้เฮอร์นันเดส ก็โดนแย่งไปได้ ครับ
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
เอาฮะอีกฝั่ง หนึ่งลุย บุกขึ้นมาบ้างแล้วดีโก้มาราโดน่าโดนดักไว้ได้ครับมาที่เดอะบรอยเดอะบรอยก็จ่ายไปติดครับโรดี้โรดี้ยังไงครับจังหวะนี้แทงขึ้นมาแล้วถึง
He's a sharp little ball here.
ด้วย ครับมานี่ฮะมิโตมะสับขาหลอกแล้วยิงโอ้โห
Gets to... Can he finish?
โอ้โหนิดเดียว
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
โอ้ย
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
นี่ฮะดูจังหวะ แม่ เกือบ ไปครับจังหวะ นี้ ยังไงครับ อีกฝั่งหนึ่งได้เปิดมุมเข้ามาครับ เปลี่ยนตัวเปิดฮะอ้าวเปลี่ยนทำไมอ่ะ เอาดีเอามาแล้วหน้าไปเปิดเหรอ เอาโอเคเปลี่ยนมาเปิดมาแล้วได้ยิงด้วยอุ้ยยังไงจังหวะนี้กาก้ากาก้า จ่ายยาวขึ้นมาแล้ว แม่มันไม่ถึงเมสซี่
And now they can string out a defence.
นะโรดี้ โรดี้ได้บอลมาแล้วจังหวะนี้มาร์กิยอสดักไว้ได้โรดี้โรดี้ออกมาด้านข้างครับมาที่เอปาเป้เอปาเป้เล่นกับเฮอร์นันเดสฮะอ้าวแล้วจ่ายพลาดครับจังหวะนี้ยังไง
Rodri. Short-changes him with that pass.
อ้าวอะแล้วไม่รู้กันจังหวะนี้โดนบุกขึ้นมาบ้างแล้วฮะ
Neymar.
จังหวะนี้ลุยฟิโก้แล้วได้ยิงโอ้โหแต่ว่าติดเซฟครับ
Out to the right. Played back in. There's the hit!
ลูกนี้
And he's managed to get rid.
แม่ ไหลมาง่ายๆครับแล้วโดนเลย เอาอะจังหวะนี้ยังไงครับเมสซี่เมสซี่มา
Messi.
เดอะบรอยเดอะบรอยเล่นกับกาก้าอยู่ตรงกลางครับผู้เล่นตรงกลางเราเยอะมากครับแล้ว
Now it's De Bruyne. Kaká. Played out to the left flank.
แทงบอลขึ้นมาถึงเอปาเป้
That's positional gold, the utilisation of space.
เอปาเป้กระชาก มาแล้วแม่ โดนดักไว้ได้ครับโรดี้โรดี้มาที่เนย์มาร์
And he can clear it away.
เนย์มาร์จ่ายมาดิโก้มาราโดน่า
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
มาเนย์มาร์เนย์มาร์ออกมาด้านข้าง
Crowd appreciates good football all round there.
ครับมิโตมะ มิโตมะจะกระชากโดนแทงไปได้ครับจังหวะนี้ ยังไงครับมามาราโด น่าต่อมาที่
And it's Neymar.
มิโตมะ
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind
มิโตมะ ได้แล้วเปิดครอสเข้ามาก็ไม่ผ่านมาไทเดลิก แล้วฮะเตะทิ้งแม่งเลย
is filled.
เอาฮะจังหวะนี้
Well, he got rid because he was under pressure.
ยังไง ยังไงครับอ้าวแล้วเมสซี่ได้บอลเมสซี่ แทงมาที่เดอะบรอยเดอะบรอยจ่ายออกมาด้านข้างก็โอ้โห
Played out to the right. Throw it.
ดิเจมไปไม่ทันแล้วจังหวะนี้ จะยังไงกันต่อครับจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งได้เป็นฝ่ายทุ่มมั่งแล้วฮะ เอาฮะ อ่าแล้วมีการ pause เกมครับหยุดเกมนิดหนึ่งครับเดี๋ยวปรับปรับเกมนิดหนึ่งครับเอาโมเซล่าลงมาครับแทนนี่ฮะเอาเป็นคีซ่าลงมาปรับเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะถ้าเกมตื้อๆตันๆปรับเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ลองดูครับลองปรับหลายๆแผนดูนะฮะ เอาฮะจังหวะนี้ยังไงครับ ช่วงเกมโดนบุกแบบนี้ต้องเล่นเกมรับหน่อยนะฮะ นี่ฮะ แผนนี้อาจจะยิงไม่เยอะครับแต่ว่ารับโอเคอยู่นะรับดีอยู่
Maradona. Now it's Figo.
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีโอกาสยิงเราเท่าไหร่ ครับนี่ฮะจังหวะนี้บังได้แก้วมาร์กินยอสอ้าวเตะไปอัดเพื่อนกันเองแล้ว
Just a little long.
ยังไงครับเตะทิ้งก็ <laughs> อัดหน้าแม่งเลยครับ <laughs> โอ้อัดหน้าอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงนี่ฮะลูกแบบนี้โดนอีกแล้วแต่ว่าไม่ง่าย
Bergkamp has a goal!
ครับจะยิงลูกแบบนี้ไม่ง่ายครับผ่านมือประตูผู้
And again, the keeper stands strong. Oh, that's a stunning save.
รักษาอ่าผ่านมือผู้รักษาประตู
I mean, his reflexes were incredible then. That's as good a save as you'll see.
ยาก มากครับไอ้ลูกแบบนี้นะยิงผู้รักษาประตูยืนดักได้หมดครับลูกแบบนี้
Barcelona, corner number two then.
โอเคครับ หลุยส์ฟิโก้โคลอสเข้ามาแล้วยิงโอ้โห
Oh, shooting chance! Well, now it's a race for the ball.
อย่าว่า แต่ลูกแบบเมื่อกี้ลูกแบบนี้ก็ยังเซฟได้ครับ
Oh, well cut out, no margin for error there at all.
นี่ฮะ สอบถาม ได้นะผู้รักษาประตูนี่คือใครครับโอ้โหโคตรจะเหนียวเลยฮะนี่แหละฮะ Defensive Goalkeeper ยืนตำแหน่งโคตรดีเลยฮะ
Corner number three coming up.
เอาฮะจังหวะนี้ยังไงอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนเตะมุมอีกแล้วครับเป็นดิโก้มาราโดน่าไปเตะแทนฮะ นี่ฮะจังหวะนี้เปิดย้อยเข้ามาแล้วได้มงด้วยครับแต่ว่าไม่ผ่านมือผู้ รักษา ประตูอยู่แล้วแหละฮะลูกแบบนี้นะฮะ
And the lead stays intact, just. Well, the lead may be fragile, but the keeper was focused and strong.
นี่ฮะ ยังไงครับ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้กระชากไปก็แม่ โดน
A mixture of good defending and indecisive passing.
แย่งไม่ได้ ครับ มาอ้าวแล้วได้ครับเออร์นันเดส
No progress.
เออร์นันเดสย้อยๆมาที่เบรดี้ออกมาด้าน ข้างที่
Played out towards the right wing.
เคซ่าเคซ่าก็แม่โดนแย่ง ไปครับลูดิ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
เกอร์ลูดิ เกอร์โยน ยาวๆมาแล้วลิสเจมดักไม่ได้ครับ
but
จังหวะนี้ยังไงครับเล่นจังหวะเดียวมาถึงแล้วยังไงจังหวะนี้เดวิดแบ็คแคมก็โดนนะฮะเดนิสเบอร์แคมโทษทีฮะ
will they? Out to the left it goes.
มาฮะมาที่เอ็ม บัปเป้เอ็มบัปเป้หลอกมาอย่างสวยครับจังหวะ
They want to be quick here. It's breakaway time.
นี้กระชากมาครับจังหวะนี้
He's shifting through the gears here.
โอ้ยก ระชากมาแล้วสับหลอกแล้ว <laughs> ใครอยากให้สอน basic ง่ายๆแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ basic เดี๋ยวผมจะทำให้ เพื่อนๆดูแล้วกัน
I think it's time for him to concentrate on closing this one out.
นะฮะ นี่ฮะโรดี้ มาที่ลิเจมลิเจมมาจ่ายมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหนี่แหละฮะ เอ เอ็ม เอฟ ที่มี skill การช่วยยิงดีๆแบบ นี้ครับโอ้
And there it is, his tenth goal, his first
โหไม่เหลือเลยเลย ฮะ โอ้ยิงเต็มข้อครับสำหรับมูเซีย
mini milestone.
ล่าครับโอ้โห
Well, no goalkeeper would keep that out.
ได้ป ระตู จากกองกลางทั้งสองคนครับเอ
It really was a... Oh, no question, that's a foul.
เอ็ม เอฟ ยิงไกลทั้งสองลูกเลยนะฮะโอ้โหสายยิงไกลต้องแผนนี้เลยแหละฮะ นี่ฮะออกจ่ายออกให้ แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าตำแหน่ง เอส เอส ที่ผมตั้งไว้นะแล้วก็ตบกลับเข้ามาตรงกลางให้ เอ เอ็ม เอฟ เป็นคนยิงนะฮะ
And the referee brings it to a close.
โคตรเดือดเลยแหละฮะใครชอบแบบนี้ลองคอมเมนต์บอกกัน
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
ด้วยนะครับ และนี่ก็ เป็นทั้งหมดของ คลิปนี้ครับ หากใครชอบอย่าลืม
De Bruyne
กดไลค์ กดแชร์
taking in the accolades, having been named man of the match,
กดติดตาม ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้
and deservedly so.
ลา เพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ใน
How do you look back on the game then, Jim?
คลิปหน้าสวัสดีครับ